เรื่องเล่าของเด็กชายคนหนึ่ง คุณเคยฟังเรื่องเล่าเรื่องนี้ไหม มันสุดยอดมากๆเรื่องหนึ่ง เท่าที่ผมเคยได้ยินมาเลยล่ะ มีชายคนหนึ่งในวัยเด็ก เขากลับบ้านมาพร้อมกับยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้แม่ของเขา เขาพูดว่า แม่ครับ ครูให้นำกระดาษแผ่นนี้มาให้แม่ และบอกว่าแม่คนเดียวเท่านั้นที่มีสิทธิ์อ่าน ครูเขียนอะไรครับแม่ พอแม่อ่าน ตาของแม่เต็มไปด้วยน้ำตา เธออ่านกระดาษแผ่นนั้นด้วยน้ำเสียงอันดังต่อหน้าลูกชายว่า ลูกชายของคุณเป็นเด็กอัจฉริยะ โรงเรียนของเราเล็กเกินไปสำหรับเขา และไม่มีครูที่ดีพอที่จะสอนเขาได้ กรุณาสอนลูกของคุณด้วยตัวเอง ตั้งแต่วันนั้น เธอก็ได้สอนลูกชายของเธอเองด้วยตัวเอง จนกระทั่งเธอล้มป่วยและเสียชีวิตไป หลายปีต่อมา หลังจากแม่ของชายหนุ่มเสียชีวิต เขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ ประดิษฐ์อุปกรณ์สำคัญหลายๆอย่างมากมาย วันหนึ่ง ชายหนุ่มได้ค้นหาสิ่งของ และได้ไปพบเจอ กระดาษแผ่นที่ครูเคยเขียน ซึ่งแม่ได้อ่านให้เขาฟังตอนเด็ก เขาจึงเปิดอ่าน แท้จริงแล้ว กระดาษแผ่นนั้น ครูเขียนว่า ลูกชายของคุณมีความบกพร่องทางปัญญา เราไม่สามารถให้เขาอยู่ร่วมชั้นเรียนอีกต่อไปได้ นั้นแปลว่าชายหนุ่มในวัยเด็กโดนไล่ออกจากโรงเรียนตั้งแต่นั้น ชายหนุ่มได้รู้ความจริง จึงได้เขียนบันทึกลงในไดอารีของเขาว่า ชายหนุ่มคนนี้คือเด็กที่มีความบกพร่องทางปัญญา แต่แม่ของเขาคือผู้พลิกฟื้นให้เขากลับกลายมาเป็นบุคคลอัจฉริยะของโลกได้ ชายหนุ่มคนนี้เป็นใครเอ่ย มีเพื่อนๆที่พี่ท่านไหนรู้จักชายหนุ่มคนนี้ไหมครับผม ถ้ามีใครเคยฟังเรื่องนี้มาน่าจะรู้จัก ว่าคือใครใช่ไหมฮะ ชายหนุ่มคนนี้ก็คือทอมัสเอดิสันนั่นเองครับผม เป็นบุคคลที่ ผมไม่รู้ว่าจะสุดยอดยังไงสำหรับผมนะ คือเขา ผมก็ให้เพื่อนๆพี่ทุกคนลองคิดดูแล้วกันนะครับผม คำพูดเพียงประโยคเดียว สามารถ เปลี่ยน ชีวิตคนทั้งชีวิตได้เลยครับผม คำพูดบวก เพียงประโยคเดียว คือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะ ก็ลองฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนลองคิดดูนะครับผม วันนี้คุณจะดีพอในสายตา ของตัวเอง หรือ จะดีพอในสายตาของคนอื่นแล้วหรือยัง จงพูดกับตัวเองเสมอว่า เรา ทำได้แน่นอนครับ เราสำเร็จแน่นอน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆพี่ทุกคนลองคิดดูอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณเนื้อหานี้จากเพจนัดกันวันละครึ่งนะครับผม นัดกันวันละเรื่องนะครับผม ก็ไปเจอเนื้อหานี้ ดีๆจากเพจนี้ก็เลยเอามาเผยแพร่ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านลองคิดดูนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าที่น่าทึ่งแล้วก็ประทับใจมากครับผม ก็ ลองฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านลองคิดดูนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ